สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูนกในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะสำหรับวันนี้เรามีเรื่องความหมายและประโยชน์ของสติและสมาธิมาฝากกันค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนอธิบายความหมายและประโยชน์ของสติและสมาธิ และสามารถฝึกสมาธิเบื้องต้นได้ค่ะ ความหมายของสติและสมาธินะคะ สติคือความระลึกได้ ความไม่พลั้งเผลอ ความไม่ประมาท การควบคุมตัวเองได้ค่ะ ส่วนสมาธินะคะ คือการฝึกฝนทางจิตหลากหลายรูปแบบนะคะ ได้แก่การยืน การเดิน การนั่ง การนอน เป้าหมายหลักของการฝึกสติและสมาธินะคะ ก็คือเพื่อก่อให้เกิดความตระหนักรู้ตนเองนะคะ รู้จักไตร่ตรองความคิดของตนเองให้ถูกต้องค่ะ การเคลื่อนไหวอย่างมีสตินะคะ สามารถฝึกได้หลากหลายอิริยาบถเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น การยืนอย่างมีสติค่ะ ถ้ายืนอย่างมีสตินะคะ เริ่มต้นด้วยยืนตรงนะคะ ปล่อยมือไว้ข้างลำตัวค่ะ ยกมือซ้ายขึ้นมาวางที่หน้าท้องอย่างช้าๆนะคะ ยกมือขวาขึ้นมากุมมือซ้ายค่ะ หลับตาก้มหน้าลงเล็กน้อยค่ะ ภาวนาพุทธขณะหายใจเข้า และภาวนาโธขณะหายใจออกค่ะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถทำตามได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ การเดินอย่างมีสติค่ะ ยืนตรงนะคะ ปล่อยมือไว้ข้างลำตัวค่ะ ยกมือซ้ายขึ้นมาที่หน้าท้องอย่างช้าๆ ยกมือขวาขึ้นมากุมมือซ้าย ยกเท้าขวาก้าวพร้อมกับภาวนาว่าขวาย่างหนอ ยกเท้าซ้ายก้าวพร้อมกับภาวนาว่าซ้ายย่างหนอ ปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ โดยกำหนดสตินะคะ ให้จดจ่ออยู่กับการเดินค่ะ การนั่งอย่างมีสติค่ะ การนั่งอย่างมีสตินะคะ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ นั่งขัดสมาธิบนพื้นนะคะ สอง วางมือไว้บนตักนะคะ โดยใช้มือขวาทับมือซ้ายค่ะ สาม นะคะ นั่งตัวตรงหลับตาค่ะ สี่ ภาวนาพุทธขณะหายใจเข้าค่ะ ภาวนาโธขณะหายใจออกค่ะ ให้ปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยมีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูท่านอนอย่างมีสตินะคะ เราสามารถทำได้สองแบบนะคะ โดยนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ นอนตะแคงด้านขวาค่ะ สองนะคะ ใช้แขนเท้าที่ศีรษะค่ะ สามนะคะ วางเท้าเลื่อมกันพอประมาณค่ะ สี่นะคะ ให้มีสติรับรู้อาการนอนค่ะ ประโยชน์ของการฝึกสติและสมาธินะคะ ช่วยให้จิตใจเราผ่องใสนะคะ อ่อนโยนค่ะ สองนะคะ ช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ค่ะ สาม ช่วยให้ความจำดีและสมองทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ สี่ ช่วยควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดีขึ้นนะคะ และแสดงออกอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ทำให้การทำงานของเรานะ ผิดพลาดน้อยลงด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกปฏิบัติสมาธิในอิริยาบถต่างๆนะคะ พร้อมกับถ่ายรูปการฝึกสมาธิในแบบต่างๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูคนละหนึ่งรูปนะคะ ตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นการยืนอย่างมีสตินะคะ หรือการเดินอย่างมีสติ หรือจะเป็นการนั่งอย่างมีสติ การนอนอย่างมีสตินะคะ ให้เลือกมาคนละหนึ่งแบบนะคะ เมื่อลูกๆถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาในไลน์ห้องนะคะของ แต่ละห้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ